คู่รักสองคนนี้ซื้อบ้านเล็กๆหลังหนึ่งโดยที่ไม่รู้มาก่อนว่าบ้านหลังนี้จะทำเงินให้กับพวกเขามหาศาลในภายหลัง ดอนนี่กับแคทที่ฟูลไบรท์สามีภรรยาชาวอเมริกัน ทั้งคู่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มานานกว่า สามสิบสี่ ปีแล้ว จนวันหนึ่งมีคนจากบริษัท Apple ติดต่อเข้ามาเพื่อขอซื้อบ้านของพวกเขา ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงมากเมื่อเทียบกับราคาตลาด ซึ่งเป็นคนปกติก็น่าจะพอใจกับจำนวนเงิน และยอมขายบ้านให้ได้ แต่ดอนนี่กับแคทที่เลือกที่จะปฏิเสธ ด้วยความที่พวกเขารู้ว่าทางบริษัทต้องการซื้อที่ตรงนี้ให้ได้ และน่าจะยอมจ่ายราคาแพงมากกว่านั้นเยอะ ซึ่งก็จริงตามนั้น เพราะ Apple กลับมาอีกครั้ง พร้อมด้วยข้อเสนอจำนวนเงินที่มากกว่าเดิม แต่สองคนนี้ก็ยังเลือกที่จะปฏิเสธ คราวนี้ Apple เลยบอกให้ดอนนี่กับแคทที่เนี่ยเรียกราคาที่ต้องการมาได้เลย ที่บริษัทยอมทำขนาดนี้ ก็เพราะได้มีการสร้าง Data Center มูลค่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญในแถบนั้น และที่ดินตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วที่บริษัทต้องการ สุดท้ายแล้วได้มีการตกลงราคาขายกันที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญหรือประมาณ หกสิบเอ็ด ล้านบาท พวกเขาทำกำไรไปหลายเท่าตัว จากตอนแรกที่ซื้อที่ดินมาในราคาแค่ หกพัน เหรียญ และนำเงินที่ได้มาไปสร้างบ้านใหม่ขนาด สี่พันสองร้อย ตารางฟุต บนพื้นที่กว่า สี่สิบเก้า เอเคอร์ ที่ประกอบไปด้วยอ่างจากุชี่และสระน้ำ อยู่ได้อย่างชิวๆตลอดไป เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ